สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบแล้วกันนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน คลิปนี้นะผมจะมาทำการยืนยันแพ็คฟีเจอร์ของ eFootball สองพันยี่สิบสองนะผมฝั่ง พี ซี หรือคอนโซลนั่นเองนะครับทุกคนก็อย่างเป็นที่รู้กันแหละครับว่าทางฝั่ง mobile นะผมหรือว่า PES สองพันยี่สิบเอ็ด Mobile นะครับผมจะไม่มีฟีเจอร์มาให้เปิดแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่า คลิปนี้นะผมจะมาทำการยืนยันแพ็คฟีเจอร์ของ eFootball สองพันยี่สิบสองนะผมฝั่งคอนโซลหรือ พี ซี นั่นเองนะครับก็สำหรับการ์ดฟีเจอร์ใน eFootball นะผมจะไม่เหมือนใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับเพราะว่าใน eFootball สองพันยี่สิบสองนะผมจะมีการ์ดทั้งด้านหน้าและด้านหลังนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปที่แล้วผมก็ได้ทำการรีวิวแพ็คนี้นะผมเป็นรูปแบบของด้านหน้าไปแล้วนั่นเองนะครับก็คลิปนี้นะทุกคนมาเจอการรีวิวแบบด้านหลังกันบ้างนะครับผมโอเคจะเป็นยังไงเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยนะครับกองหน้าตัวจบสกอร์นั่นเองนะครับ Great Finisher นะผมก็ประมาณนี้เลยครับผมเป็นพื้นหลังสีแดงอมชมพูนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมจะมาทำการยืนยันแพ็คฟีเจอร์ของตำแหน่งนี้เลยนะครับผมตำแหน่งกองหน้าตัวจบสกอร์นั่นเองนะครับก็โอเคผมก็รูปแบบกราฟิกพื้นหลังนะผมก็ประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับก็ตามที่ตัวเกมได้ประกาศมาด้วยมีทั้งหมด สิบสาม ผู้เล่นด้วยกันนั่นเองครับผมในแพ็คนี้เป็นฟีเจอร์กองหน้าตัวจบสกอร์ทั้ง สิบสาม คนนั่นเองนะครับ ก็จะมีใครกันบ้างก่อนไปรับชมกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับโอเคผมก็เรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่านะครับก็มาเริ่มกันที่คนแรกนะผมเป็นอเล็กซานเดอร์เพซิสนั่นเองนะครับผมก็ตำแหน่ง ซี เอฟ นั่นเองนะผมอย่างที่ผมบอกไปนะว่าเป็นแพ็คของกองหน้าตัวจบสกอร์นั่นเองนะครับก็เลเวลหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเก้านะผมสำหรับอเล็กซานเดอร์เพซิสและต่อมาคนที่สองนะผมก็คือดาวินนูเยสนั่นเองนะครับผมเป็นกองหน้าตัวเป้าของเบนฟิก้านั่นเองนะครับก็สำหรับดาวินนูเยสนะครับผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผมเพราะว่าความคมในการจบสกอร์ของเขาก็ เราได้เห็นกันมาแล้วนะผมในเวทีของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะครับสามารถยิงลิเวอร์พูลได้ทั้งขาไปและขากลับเลยนะครับผมสำหรับดาวินนูเยส และคนต่อมาผมนั่นก็คือโจนาธานเดวิดนั่นเองนะครับผมเป็นกองหน้าของลิวนั่นเองนะครับ ก็เลเวลหนึ่งอยู่ที่ประมาณ แปดสิบหก แล้วผมสำหรับโจนาธานเดวิดก็ถือได้ว่านะผมเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของลิวเลยแล้วผมสำหรับโจนาธานเดวิดนั่นเองนะครับ และคนต่อมาผมเซบาสเตียนฮัลเลครับผมนี่ก็เป็นเพชฌฆาตตามล่าตะข่ายของอาแจกอัมสเตอร์ดัมนั่นเองนะครับผมในยุคของเอริกเทนฮากนั่นเองนะครับผมก็ยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะครับผมสำหรับเซบาสเตียนฮัลเลจากอาแจกอัมสเตอร์ดัมนั่นเองนะครับและไปต่อคนต่อมากันเลยนะครับผมนี้เป็นปาทริกชิกนะครับผมก็สำหรับปาทริกชิกนะผมที่จดจำกันก็คือลูกยิงไกลในเวทีของยูโรที่ผ่านมานั่นเองครับผมก็ถือได้ว่าโหดมากๆแล้วผมจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น และคนต่อมานะผมเป็นปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองนะครับผมก็ขณะนี้ผมก็กำลังคืนฟอร์มเดิมนะผมหรือว่ากำลังคืนร่างทองของเจ้าตัวนะผมในสีเสื้อของบาร์เซโลนานั่นเองนะครับสำหรับปีแอร์เอเมริกโอบาเมยอง และคนต่อมาผมก็เป็นหนึ่งในหัวหอกตัวสำคัญของ เอฟ ซี บาร์เซโลนาณเวลานี้นั่นเองนะครับสำหรับเมมฟิสเดปายก็เป็นกองหน้าชาวดัตช์นะผมในสีเสื้อของ เอฟ ซี บาร์เซโลนาก็เลเวลหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปด นั่นเองนะครับผมสำหรับเมมฟิสเดปายนะครับ และไปต่อคนต่อไปกันเลยครับผมเป็นกองหน้าตัวสำคัญเช่นกันนะครับผมนี่เลยครับดูซานวลาโฮวิชครับผมกองหน้าตัวใหม่ของยูเวนตุสนั่นเองนะครับก็ตั้งแต่ย้ายจากฟิออเรนติน่ามายูเวนตุสนะผมก็ยิงให้กับสโมสรใหม่ได้หลายประตูเลยแหละครับผมสำหรับดูซานวลาโฮวิชและคนต่อมาผมนี่เป็นกองหน้าของลาซิโอนะผมก็ถือได้ว่าดีกรีของเขาก็คือกองหน้าแชมป์ยูโรที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมสำหรับอิมโมบิเล่ และไปต่อคนต่อมากันเลยครับผมนี่เทพเบนครับผมคาริมเบนเซม่า ก็ถือได้ว่าฉุดเขาไม่อยู่จริงๆครับผมณเวลานี้นะครับก็ล่าสุดนะผมในเวทีของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะผมก็โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นมากๆเลยแหละครับสำหรับคาริมเบนเซม่าก็เป็น key man ตัวสำคัญของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับสำหรับคาริมเบนเซม่า และไปต่อคนต่อมากันเลยผมนี่ก็ key man สำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมคริสเตียโนโรนัลโดก็ถือได้ว่าเป็นเดอะแบกสุดๆแล้วครับผมสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดไม่รู้ว่าเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าโรนัลโดยูไนเต็ดนะครับผมณเวลานี้ก็อย่างที่ใครพูดกันแล้วผมเป็นดาวรุ่งวัยสามสิบเจ็ดปีนั่นเองนะครับผมก็อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆครับผมสำหรับเจ้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดเลเวลหนึ่งอยู่ที่ประมาณเก้าสิบเอ็ดนั่นเองนะครับและคนต่อมานะผมเป็นหนึ่งในดาวยิงสูงสุดณเวลานี้เลยครับผมนั่นก็คือโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับผมจากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับก็สำหรับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับผมอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่า ยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับความคมในการจบสกอร์ของเขาก็เลเวลหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบสามนั่นเองนะครับผมจากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับ และไปต่อคนที่สิบสามนะผมคนสุดท้ายของแพ็คนี้นั่นเองนะครับนั่นก็คือบังโมมูฮัมเหม็ดซาร่านั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง key man ตัวสำคัญของหงแดงลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับได้ทั้งยิงประตูนะผมแล้วก็แอสซิสต์ให้เพื่อนได้ด้วยนั่นเองนะครับถือได้ว่าครบเครื่องมากๆแล้วครับผมสำหรับมูฮัมเหม็ดซาร่าณเวลานี้นะครับเลเวลหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบสามนั่นเองนะครับผมในตำแหน่งปีกขวาโอเคผมทั้งหมดก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นฟีเจอร์ของกองหน้าตัวจบสกอร์นั่นเองนะครับผมหรือว่า Great Finisher นั่นเองนะครับ ย้ำว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะผมเป็นการยืนยันแพ็กฟีเจอร์ของ eFootball สองพันยี่สิบสอง ใน พี ซี หรือคอนโซลนั่นเองนะครับในส่วนของมือถือก็อย่างที่รู้กันแล้วครับว่าไม่มีฟีเจอร์มาให้เปิดแล้วนั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็คลิปนี้นะผมเป็นยังไงกันบ้างครับชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับผมอาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมตั้งใจทำเป็นอย่างมากเลยนะครับผมเพื่อจะได้คลิปที่มีคุณภาพนิดนึงนะครับผมโอเค ประมาณนี้ครับก็สิบสามคนนี้อยากได้ใครกันบ้างครับผมหรือว่าคิดว่าใครจบสกอร์ได้คมที่สุดก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับโอเคผมก็สำหรับฟีเจอร์ในรูปแบบถัดไปนะผมเดี๋ยวผมจะมาทำการยืนยันให้ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high And dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby.